สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พบกับช่องลูกสาวหล่าสาเกตุนครนะคะมื้อนี้เอ่อ ตอนนี้อยู่โพ้นกกขามนะคะกกขาม อายุเป็นร้อยๆปีแล้วค่ะ อัน จอดรถไว้นี้แล้วอีหลากะสิย่างไปนะคะมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังวะติ มื้อนี้สิไปตัด เอ่อบักอือค่ะ บักอือ วันนี้เราจะไปตัดฟักทองนะคะ ไปะตามไปค่ะ นี่ค่ะ สวนบักอือ ไปตัดสายก้อนเหรอคะ เอาไปทางพี่ก้อนเนาะค่ะเนาะเอาเป็นแถบๆเอาเป็นแถบๆ นี่อีหลาใส่เสื้อเข้ากับเอิ้น เข้ากับเอิ้นอหย่างกับบรรยากาศปะคะฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนหลาย ลงหม้องใดล่ะบาดนี้ ทางนี้เนาะ เบิ่งพี่น้องบักอือ อุ้ยเดี๋ยวนี้ขึ้นน้อยๆล่ะรักแท้ น้อยๆค่ะบักอือแคะ เอาไปเนาะเนาะแก่เด้นี่ พี่น้องเบิ่งนำกัน บักอื้อหน่วยนี่มันเป็นบักอื้อแคะแต่ว่ามันแก่นะคะ บักอื้อแคะเบิ่งมืออีหล่านี่มืออีหล่าเบิ่งบักอื้อน้อยๆเริ่มต้นนี่สิตัดไปเป็นอัน ไปเป็นที่ระลึกเนาะ อุ้ยน่ารัก นี่ น่ารักคัก พี่น้องเบิ่ง อันนี้สิใส่กระเป๋าไว้เลย ใส่กระเป๋าเลย บาทที่นี่เอาจริงนะคะบาทนี่เอาจริง อันมูนี่มันเป็นหน่วยหน่อยๆเขาบ่ทันเอานะคะ หน่วยใหญ่ๆ อันนี้ก็หน่วยอ่อนรุ่นสอง อันนี้ก็อ่อน จั่งซี้เปิดเบิ่งกันน่ะมันหน่วยใดแหน่ โอ้ย แก่แล้วเนาะ บ่ทันแก่เขียวๆอยู่โอ๊ย ตาย ขนาด ตัดมาเดี๋ยวอันนี้ก็โอ้สองหน่วยซ้อนเลยพี่น้อง เออ งามคัก แต่ว่ามันเป็นรุ่นสองไหมพี่น้องเมืองมันยังอ่อนๆอยู่ อ่อนๆอยู่ ติดไว้คือเก่า ใช่ค่ะโอ้เบิ่งกันน่ะ นี่ อันนี้ก็อ่อน โอ้ย อันนี้แต่รุ่นสองตัวนี้แถวนี่ อันนี้ก็น้อย คือมันแก่แล้วพี่น้อง ตัดก่อนเนาะ อืม นี่ค่ะบักอือ วางไว้ก่อน ตัดหน่วยใหม่ค่ะ นี่ล่ะ นี่ก็สิอ่อน ท่าทางสิอ่อน หน่วยนี่ล่ะพี่น้อง แถวนี้มันเป็นบักอือสาบบ่น้อ บักอือรอบสองตัวนี้ บักอือรอบสองอันนี้หน่วยหนึ่ง มีแก่แท้ มีแก่แท้ ตัดเลย อันนี้ก่อน อันนั้นหน่วยหนึ่งก็แก่ก็แก่แท้คือกันค่ะพี่น้อง อืม นี่ก็แก่ ตัดเอาขวดมันมา พี่น้องงามบ่คะ บักอือ แต่ละอันอีหล่า ลองซิมแล้วล่ะหน่วยอันบักอือสวนนี่ มันมัน แซ่บค่ะพี่น้อง ผู้ใด อยากได้อยากซิมนะคะ ติดต่อมาเลยเด้อค่ะ อันช้าหมดอดนะคะ นี่อีก นี่ก็งามค่ะพี่น้อง ช้าหมดอดนะคะ ขอย้ำ โอ้ ขวดไง โอ้ พี่น้อง สิเบิดสองโลอยู่บ่นี่ สองหรือสามบุหนักคัก บักอือไง ไปไว้ทางคุณที่มันมันทันได้ โอ้ใหญ่ค่ะพี่น้องแต่ว่า จั่งใด บ่ทันได้ได้ดอก เพราะว่าขวดมันยังเขียวๆอยู่ ปิดไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ นี่ก็แคือกัน โลหนึ่ง มาแล้วค่ะพี่น้อง ปุ๊บ มันก็มี อู้ดอกบักอือยอดบักอือไปตะเก็บไปแกงอีกแต่เนาะ นี่ค่ะ โอ้ย ตกลงเจ้าของสวนสิใช้งานให้เก็บบักอือจนแล้วบ่นอนนี่ สิมี ค่าจ้างนะคะ โอ้ แต่ว่าก็เต็มใจเก็บนะคะเพราะว่าม่วนมัก อู้ very big very big very big เออ อ๋อ ไงค่ะพี่น้อง อืมข้างใน นี่ค่ะ มื้อนี้ยังอ่อนอยู่เนาะ มื้อนี้ใหญ่อยู่แต่ว่ายังอ่อนอยู่ โอ้ รอรอบสองอีกจักสองอาทิตย์ก่อนนะคะ รอไปก่อนนะหนูนะ ยัง ก็คือ น่ารัก โอเค แน่ๆไม่ได้หาเลยพี่น้อง โอ้ ใหญ่ค่ะพี่น้อง <laughs> พักก่อนนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ เก็บ บักอื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้พอประมาณ มีทั้งหน่วยน้อยใหญ่หน่วยน้อย อันอันนี้นี่หน่วยใหญ่โอ้หนักหนักก็ดีค่ะ ก็มีทั้งหน่วยน้อยพอแกงแซ่บก็มีค่ะจังซี่ก็มี อ่าสนใจอยากได้ขนาดใด ติดต่อมาเลยเด้อค่ะ ช้าอดหมดนะคะสำหรับวันนี้ ลูกสาวหล่าสาเกตุนครขอบคุณนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเก็บบักอื๋อเทิงดอกบักอื๋อนำมื้อแลงสงสัยก็สิแซ่บอีกตามเคย อันโอกาสลดหุ่นก็สิบ่เป็นไปบ่ได้หรอกค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้อีหล่าแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ อันบักอื๋อผ่าออกมาแล้ว เนื้อแน่นแน่นเบิ่งเป็นตามันคักสีสันสดใส เหลืองอุ่ยหุ่ยเป็นตาแซ่บเบิ่งจิกเบิ่งแข็งค่ะพี่น้องเป็นตามันค่ะ นี่อีหล่าว่าสินึ่งซิมเบิ่งจักหน่อย มื้อรุนก็สิเฮ็ดเมนูอื่นค่ะ ค่อย